หมีพูห์เป็นผู้หญิง เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักหมีพูห์หรือ Winnie the Pooh กันเป็นอย่างดีนะครับ ว่ามันคือเจ้าหมีตัวสีเหลือง ใส่เสื้อสีแดง ไม่ใส่กางเกง และชอบกินน้ำผึ้ง หากเราดูกันเผินๆ คุณอาจคิดว่าหมีพูห์เนี่ยเป็นหมีตัวผู้นะครับ แต่จริงๆ แล้วคุณอาจไม่รู้ว่าหมีพูห์คือหมีตัวเมีย ข้อมูลนี้อ้างอิงจากหนังสือที่ชื่อว่า Finding Winnie: The True Story of World's Most Famous Bear ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ เรื่องจริงของหมีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ในหนังสือระบุว่าแต่เดิมแล้วหมีพูห์เป็นลูกหมีตัวเมียสีดำที่ติดกับดักนายพราน และถูกซื้อมาโดยสัตวแพทย์ชาวแคนาดาในปี 1914 สัตวแพทย์คนนี้ก็คือปู่ของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เขาซื้อหมีตัวนี้มา เขาก็ตั้งชื่อมันว่าวินนี่ตามชื่อเมืองบ้านเกิดของมันก็คือวินนิเพกในประเทศแคนาดา หลังจากนั้นเขาก็ได้พาเจ้าวินนี่ไปที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นที่ที่วินนี่กลายเป็นมัสคอตให้กับกรมทหาร ก่อนที่มันจะถูกบริจาคให้กับสวนสัตว์ลอนดอนในภายหลัง ในตอนนั้นเองวินนี่กลายเป็นขวัญใจของเด็กๆนะครับ และหนึ่งในเด็กๆที่หลงรักเจ้าวินนี่ก็มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์โรบินที่มาหาเจ้าวินนี่บ่อยๆ ส่วนพ่อของเด็กชายก็คือนักเขียนชาวอังกฤษที่มีชื่อว่า A.A. Milne ซึ่งต่อมาเขาได้รับแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Winnie the Pooh จากลูกชายของเขาและเจ้าวินนี่หมีดำตัวเมียตัวนี้นั่นเอง